ช่วงเวลาที่ต้องใส่ปุ๋ยคอกพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปดูข้างล่างกันไป สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวก้องพนมไพรอยู่ที่สวนวนเกษตรพินแคนเช่นเคยครับ กับการปลูกทุเรียนภาคอีสานที่อันแสนจะยุ่งยากและท้าทาย และต้องใช้ความอดทนเป็นถึงที่สุด <laughs> เพราะว่าปลูกแบบไปเรื่อยๆนะ คันปลูกแบบมาตรฐานของการปลูกมันเข้ากับไปได้งามเลย แต่ว่าบ่าวก้องปลูกแบบเรื่อยๆ เอาวันนี้ได้รอบการใส่ปุ๋ยคอกครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่น้องครับ ก่อนเราจะใส่ปุ๋ยคอกอย่าลืมเด้อ เราตัดหญ้าให้เรียบร้อยก่อน แต่ก็ตัดไป 1 สัปดาห์แล้วล่ะ แต่มันก็เพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวก็จะตัดอีกอยู่เนาะ ปุ๋ยคอกที่ใส่ครับ ก็ใส่ในปริมาณที่เอาสักพอหนาๆล่ะครับ มันบ่มีสูตรตายตัวดอก คันมีสูตรแล้วมันเป็นทฤษฎีโพด มันเฮ็ด มันจำยาก เอาแบบพอหนาๆนั่นแหละ ประมาณโลกว่าๆนั่นแหละครับ ให้บริเวณทรงพุ่ม บริเวณทรงพุ่มครับ พุ่มเขาตกลงหม่องใดนี่ครับ เฮากะเอาลงมานะครับ บริเวณทรงพุ่ม พุ่มตกหม่องใดเฮากะสังเกตระยะนะครับ ที่เฮาใส่ก็คือนี่ครับ ปุ๋ยคอก ที่สำคัญต้องเป็นปุ๋ยคอกแห้งนะครับ ปุ๋ยคอกแห้งเด้อ ถ้าพี่น้องเอาปุ๋ยคอกที่บ่ทันได้แห้งมาใส่ มันอาจจะก่อให้เกิดเชื้อโรค เชื้อราได้นะครับ ก็เป็นเชื้อโรคเข้ามา ก็เป็นเชื้อรากัดฮากอีกก็ไปทั้งเขาอีกละ เลี้ยงยากคือเลี้ยงลูกนี่ละ ต้นแรกผ่านไปนี่ครับ มื้อนี้วันหยุดก็เลยได้มีโอกาสเอาสาระการปลูกทุเรียนมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เนื่องจากว่าคันพี่น้องเป็น FC บ่าวก้องก็จะฮู้ว่าบ่าวก้องนั่นเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวแล้วมันฝุ่นหลาย ก็เลยมื้อวันหยุดก็เลยเอาภารกิจใส่ปุ๋ยคอกให้กับพืชนะครับ นี่ครับ รอบสิ้นเดือนที่ผ่านมาก็ใส่ปุ๋ย 633 เข้าไป ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ถือว่าต้นนี้มีความหวังอยู่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเบิ่งระบบราก ระบบทรงโคกเพิ่นแล้วมันได้ มันได้นะพี่น้อง มันได้ บ่าวก้องก็ต้องทำการเติมบริเวณทรงโคกนะครับ ให้เพิ่นออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆ เป็นสโลป เป็นหลังเต่าไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเฮา มันเป็นต้นที่โอเคครับ สมบูรณ์ดี นี่ครับ การใส่ฝุ่นก็คือรอบทรงพุ่มนะครับ รอบทรงพุ่ม บริเวณรอบทรงพุ่มก็ใส่ในรัศมีบริเวณโดยรอบไปเรื่อยๆนะครับ นี่ รอบทรงพุ่มไป ปริมาณก็คือบ่าวก้องบอกกันแหละ เอาพอดีพอดี โลกกว่าๆนั่นนะ คันจะสั่ง คันบ่สั่งก็เอาพอหนาๆ แต่ที่สำคัญกับปุ๋ยคอกต้องเป็นปุ๋ยคอกที่แห้งนะครับ แห้ง แห้งแล้วผ่านการ พาสเจอไรส์ก็คือบ่ให้มันมีความร้อน ตัวนี้ก็ใส่ไว้หมักไว้โดนเติบแล้วล่ะนะครับ กล้าที่จะใส่หลายเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่เปียก มันบ่เปียกแล้ว มันเขินว่าเชื้อโรคมันบ่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ เริ่มมีความหวังเนาะ ใบก็ยังเล็กอยู่ ใบเล็กแบบนี้รู้เลยครับว่ามันยังขาดสารอาหารอยู่ เพราะว่าขาดธาตุรอง ธาตุหลัก NPK มันก็บ่น่ามีปัญหา แต่ว่าธาตุรองหรือว่าระบบรากบ่ไป คันระบบรากบ่ไปจั่งซี้มันก็ได้ใบประมาณนี้นะครับ กะจะหามาเติมอยู่ดอกครับพี่น้องสุผู้สุคน พยายามที่จะหามาเติมอยู่ ต้นนี้ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 150 ไป บ่าวก้อง 160 ก็เพียงปาก ประมาณ 150 เซน 150 เซน 1 ปีครับ 1 ปี ทุเรียนภาคอีสาน ทุเรียนดงเป็ดก่า ออกลูกมาแล้วข่อยสิไปจดสิทธิบัตร เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดปลูกได้ <laughs> แต่ว่ามันมีอยู่ปากทางพ่อใหญ่หมาน อยู่ปากทางบ้านบ่าวก้อง ตำบลโพธิ์ชัยนี่ ลาวสูง 2 เมตรกว่าแล้ว ท่านได้ไปสอลาว เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปสอลาว พี่น้องกดติดตามไว้เด้อ มื้อหน้าสิไปสอลาว ว่าลาวปลูกแนวใด ลาวก็ปลูกได้งาม แต่ว่าไปสืบข้อมูลมาแล้ว ลาวซื้อต้นใหญ่มาครับ ลาวซื้อต้นใหญ่มา นี่แหละครับ เช้านี้ก็เลยใส่ปุ๋ยคอกให้กับน้องๆ ทุเรียนโคกเป็ดก่า สภาพ ตามสภาพเนาะครับเนาะ ต้นนี้ก็รู้สึกว่าแทงยอดหางปลาทู สวยงามมาก งานต่อไปคือเก็บรักษาชุดใบ เก็บบ่ได้ก็แล้วแต่เจ้าเถอะแล้ว คุณก้องพนมไพร คุณก็มาจ่มให้ตั้งแต่ FC ฟังแล้วคุณสิเฮ็ด คุณสิเฮ็ด <laughs> ยามมื้อคืนพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์กะโลด ว่าเป็นอันมาแต่ทางใด เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ มันเป็นบริบท มันเป็นพื้นที่ป่า โคกเป็ดก่า มันก็แมงจักมาแต่ทางใดล่ะบาดนี้ จักตั๊กแตน จักแมง โอ้ย คันเฮาสิใส่ยาแรง เฮาก็เป็นห่วงสุขภาพเจ้าของอะนะ นี่แหละครับ ก็เลยต้องใส่ยาอ่อนๆ น้ำส้มควันไม้ พวกแมะสารไล่แมลง พวกนี่ละ พวกสารต่างๆ นี่ละ ก็ใส่ไปตามบริบทนี่ละ แต่ว่าก็บ่ทันได้กล้าใส่ยาแฮง เพราะว่าเจ้าของบ่มักนำอะนะ นี่ครับ การใส่ทรงพุ่มก็จะเป็นโรยนะครับ คำนวณโดยสายตาก็ประมาณโลกว่าๆ ใส่รอบทรงพุ่มไปนะครับ ต้นนี้ก็สูสีกันกับต้นเมื่อกี้นี่แหละ พอได้แยง พอได้แยง สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้อยากจะปลูกนะครับ ต้องศึกษาข้อมูลดีๆ ทุเรียนปลูกบ่ยาก ปลูกบ่ง่าย ปลูกจ๊อกบ่ได้ ต้องใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ ที่สำคัญเลยต้องยกโคก ยกโคก ผู้ใดที่จะเฮ็ดแบบ เอ้ย ลองเบิ่งก่อนนะ ปลูกไว้ข้างเคียงฮั้ว ขุดจ๊อก ขุดจ๊อก ปลูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้เวลา 3 มื้อ โอ้ย ขอโทษ ให้เวลาเดือนหนึ่ง เสร็จทุกราย ขุดหลุมจ๊อก ปลูก เสร็จทุกรายครับ เท่าที่ผมสัมผัสกับคนใกล้ชิดมาเนาะ เนี่ยครับ เราต้องศึกษาเด้พี่น้อง ก่อนเราจะปลูก เพราะมันเป็นมูลค่า มันเป็นเงิน มันเป็นเงิน เราลงทุนปลูกลงไปแล้วมันเป็นเงินนะครับ นี่ครับ ก็เลยเอาขั้นตอนการใส่ปุ๋ยคอกที่สำคัญเลยของบ่าวก้องนี่ เป็นปุ๋ยคอกที่แห้งแล้ว ว่าสิหมักอยู่ บ่หมักดอก มันแห้งแล้ว แต่ว่าคันมันหมักก็คือมันจะสามารถที่จะดึงเอา เขาเรียกว่าดึงเอาสารที่มันเป็นประโยชน์กับพืชน่ะออกมาใส่ได้ ธาตุหลัก ธาตุรอง ธาตุหลักนี่ พวก NPK นี่ ที่มันเป็นประโยชน์นี่ จุลินทรีย์มันจะเดินเนาะ ถ้าปุ๋ยเราใส่เข้าไปมันก็จะงามนะครับ ถ้าเฮาหมัก แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีเวลาเฮาก็นี่ล่ะ โห้ยจังซี่ล่ะ โห้ย โห้ยรอบทรงพุ่มไป นี่ครับ กะได้โอกาสเนาะ ได้โอกาส ได้รอบการใส่ปุ๋ย เอามาฝากพี่ตอนน้องเช้านี่ บริเวณสองแถวนี่ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ต้นนั่นเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะ ตัวนี้ก็ถืกแมง พาไปย่างไปเบิ่งจักคราวปะ ถืกตั๊กแตนลุ่ม ถืกตั๊กแตนลุ่ม แต่เสียดายชุดใบ ตั๊กแตนหลายหลายพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ เอาอีหยังละมาฆ่ามัน ตั๊กแตนไหม นี่ครับ เสียดายชุดใบ กำลังเริ่มแตกยอด เดี๋ยวสองสามต้นนั่น มื้อหน้าจังสิมาเฮ็ดคลิป สองต้นสุดท้าย เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดคลิปว่า อาทิตย์วังหันเกือบไปทางเขา เนื่องจากหยัง เบิ่งแล้วรากมีปัญหา ฝากพี่น้องไว้ก่อน ติดไว้ก่อน คลิปนี้มันเป็นคลิปใส่ฝุ่น บ่แม่นคลิปการแก้ไข <laughs> นี่คลิปใส่ฝุ่นตัวนี้ก็รักษายอดใบไว้เด้ นี่นะครับเด้อนี่ กำลังแตกยอดหางปลาทูนี่ นี่เขาเรียกว่าระบบรากเดิน ระบบรากเดิน พอได้แยง พอได้แยง พอได้อ้างหมู่ พอได้อ้างหมู่ พอได้อ้างว่า เจ้าปลูกทุเรียนกับใหญ่ของนำเขาอยู่ตัวหลักสันดอก เอ้า เช้านี้ภารกิจใส่ฝุ่นทุเรียนกะเอานำมาฝากพี่ตอนน้อง ยังไงกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเป็นประโยชน์เนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ไปเฮ็ดภารกิจต่อ ไปปล่อยงัวก่อนพี่น้องนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ